สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิพาไปพี่น้องไปเที่ยวฝั่งลาวแขวงคำม่วนอีกนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ ก็สิไปหาหม่องจอดรถ แล้วก็สินั่งเรือข้ามฟากไปทางเมืองท่าแขกนะครับ เพื่อไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักร ขี่ไปเรื่อยๆ นะครับ ไปทางเมืองมหาชัย ไปทางเมืองยมราชนู่นแล้วครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับ คนล่าฝัน ชาแนลนะครับ ตอนนี้เฮาหาหม่องจอดรถซะก่อนนะครับ ไปหาหม่องจอดรถอยู่หม่องเก่านั่นแหละ อยู่วัดโอกาสนะครับ ใกล้ๆ กับท่าเรือนั่นแหละนะครับ ได้ที่จอดรถแล้วบัดนี้ จอดตรงนี้นะครับ ร่มไม้นี่ครับ นี่ครับ คนล่าฝัน ชาแนลนะครับ มื้อนี้เฮาสิพาเอฟซี พาไปพี่น้อง ไปเที่ยวเมืองท่าแขกแล้วก็แขวงคำม่วนนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปนำกันนะครับ ตอนนี้ฝากรถไว้แล้วนะครับ ที่วัดโอกาสนะครับ ใกล้ๆ กับด่านท่าลงเรือนี่ครับ ตอนนี้เฮาก็เดินทางออกจากหม่องจอดรถแล้วนะครับ นี่ครับ วัดโอกาสนะครับ ที่เฮาจอดรถนะครับ อยู่ใกล้ๆ กับน้ำโขงนี่นะครับ นี่ครับ ใกล้ๆ กับด่านท่าเรือนะครับ นี่ครับ นี่คือด่านท่าเรือนะครับ ไปฝั่งท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงด่านท่าเรือนครพนมแล้วนะครับ ก็สิเดินทางเข้าไป เพื่อเอาพาสปอร์ตเข้าไปแต้มแล้วก็จ่ายค่าบัตรเรือนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงด่านแล้วนะครับ นี่คือด่านท่าเรื อนะครับ นครพนมนะครับ ด่านศุลกากรนครพนมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็สิเดินทางเอาพาสปอร์ตเข้าไปให้เพิ่นแต้ม ก็สิหยุดการถ่ายวิดีโอไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับ ตอนนี้แต้มพาสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเดินทางออกนะครับ เอาก็สิลงไปท่าเรือพุ่นละครับบัดนี้ แต้มพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายค่าบัตรเรือแล้ว เอาก็สิลงไปรอขึ้นเรือนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมเที่ยวนี้นะครับ สิไปแขวงคำม่วนนะครับ นะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็กำลังทยอยลงมานะครับ ทางลงกะสูงชันพอสมควรนะครับ ต้องคอยย่างลงไปนะครับ ระวังนะครับ ค่อยๆ ย่องลงไปเนาะคุณแม่นะครับ นี่คุณแม่เพิ่นก็สิไปเที่ยวฝั่งลาวบ่ครับ
ไปเที่ยวฝั่งลาวก่อน
ว่าอยู่คนไทยนี่แหละเนาะ
จ้า คนไทย
ครับ
คนอำเภอนาทม นาทม
เอานาทม นครพนมเฮานี่แหละเนาะ ผมก็สิไปเที่ยวพุ่นละ ฝั่งคำม่วนพุ่นละ ไปเรื่อย
ๆ ยูทูบใส่
ครับ ของคนล่าฝันชาแนลเด้อ นี่ครับตอนนี้ มาถึง บริเวณ ท่าจอดเรือแล้วนะครับนี่ครับ ผู้โดยสารก็ลงไป ในเรือเนี่ยแล้วเป็นบางส่วนนะครับนี่ครับ ตอนนี้ เอาก็ลงมาในเรือแล้วนะครับเนาะผู้โดยสารก็ หลายพอสมควรนะครับมีทั้งนั่งทั้งยืนนะครับเต็มเรือแล้วนะครับครับ ตอนนี้เราก็ลงมาในเรือแล้วนะครับ เรือกำลังออกจากท่านครพนมนะครับนี่ครับ ผู้โดยสารยังอีกหลายนะครับ คนยังบ่ไปนะครับรอเรือขั้นหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็ ยืนอยู่น้ำกัปตันนี่แหละครับผู้ขับเรือนี่แหละครับ ครับ เพราะว่า หม่องนั่งบ่มีต้องอยู่นี่แหละครับ อยู่กับกัปตันผู้ขับเรือนี่แหละครับ ก็ติดตามเส้นทางการเดินทางของผมนะครับคนล่าฝัน ชาแนล นะครับวันนี้สิไปฮอดเมืองใดแน่นะครับ นี่ครับเรือกำลังมุ่งหน้าสิไปสปป.ลาวนะครับฝั่งท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภูเขาวิวทิวทัศน์นะครับ สวยงามนะครับฝั่งแขวงคำม่วนนะครับ ภูเขาเหมือนในเทพนิยายเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ อยู่กับกัปตันคนขับเรือนะครับ เป็นยังไงครับกับขับรถต่างกันบ่
ต่างกันครับ
ต่างกันบ่
ครับ
อ๋อขับรถสิขับง่ายกว่าบ่หรือไหน
รถน่ะมันยากกว่า
อ๋อรถสิง่ายกว่า
รถยากกว่า
รถยากกว่าโอ้
มันต้องระวัง
โอ้มันแม่นอยู่อันมันบ่ค่อยได้ระวังไอ้รถคือกันเนาะอันนี้มัน บ่ค่อยได้ระวังหยังหลายเนาะ มันมีไฟเขียวไฟแดง <laughs> มันก็เลย
เราโทรหา
ขับง่ายกว่ารถยนต์นะครับ
เข้าใจมันก็จะแบบ
ทางนี้กับผู้โดยสารนะครับ
ขับแกฮอดฮอดการน้ำนะ
ผู้โดยสาร เต็มลำเรือเลยนะครับ นี่ครับ มีทั้งคนไทยคนลาวนะครับ คนไทยไปเที่ยวก็มีนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับคนก็สิหลายแน่นะครับ ชมบรรยากาศฝั่งนี้นะครับ นี่คือ ด่านนครพนมนะครับ ที่เราออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมา ถึง ด่านทางท่าแขกแล้วนะครับ ถึงด่านท่าเรือทางท่าแขกแล้วนะครับเราก็จะ เดินทางขึ้นไปเพื่อเอาพาสปอร์ตไปปั๊ม แล้วก็ เดินทางออก ไปหาเช่ารถจักรนะครับ เพื่อ เดินทางออกไปทางมหาชัยไปทางยมราชนะครับ นี่ครับทางขึ้น ด่าน ท่าเรือท่าแขกนะครับ ก็สูงสั้นพอสมควรนะครับนี่ครับ ตอนนี้มาถึงฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับ ด่าน เมืองท่าแขกนะครับนี่ครับ ผู้คนก็มากันหลายนะครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวคนไทยก็มาหลายคนนะครับมาแต่ไทยบ่ครับ
ไทยค่ะ
ครับผมนี่ครับมาแต่จังหวัดใดเนาะ
มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ครับนี่ครับเพิ่นจะมาเที่ยวสิพากันมาเที่ยวท่าแขกนี่บ่ครับ ครับอยู่กันหลายมื้ออยู่บ่ครับ
กลับวันนี้ค่ะ
กลับวันนี้
ค่ะกลับวันนี้
อ้าวกลับไว้แต่บ่พักซะก่อน ครับผม <laughs> นี่ครับเพิ่นมาแต่บุรีรัมย์เด้อครับนี่ครับพากันมาเที่ยว ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
เที่ยวม่วนๆเด้อครับเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นมาแบบ มามื้อนี้กลับมื้อนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็สิได้หยุดถ่ายนะครับเอาละครับตอนนี้เขาก็ได้เดินทาง มาถึงฝั่งท่าแขกฝั่งสปป.ลาวแล้วนะครับออกจาก ด่านท่าเรือมาแล้วนะครับเขาก็สิย่างไปหาร้านเช่ารถจักรหรือว่าร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อสิ ขี่เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เอาเดี๋ยวติดตามการเดินทางของผมไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสิไปฮอดไสมื้อนี้สิไปพักอยู่ไสนะครับ นี่คือบรรยากาศเมืองท่าแขกนะครับ แขวงคำม่วนนะครับ เดี๋ยวก็สิเดินทางไปพูดแล้วครับ ย่างไปหาร้านรถเช่า มอเตอร์ไซค์รถเช่ารถจักรพุ่นล่ะครับหม่องเช่ารถจักรนะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ วิวน้ำโขงนะครับ ทางนี้ก็เป็นน้ำโขงนะครับฝั่งนั้นก็เป็นนครพนมนะครับ ที่เฮามาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงร้านมีชัย เช่ารถจักรอีกแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับมาอีกแล้วนะครับเจ้ครับ <laughs> สบายดีครับเจ้ครับ
สบายดี
สบายดี มาอีกแล้วครับเมื่อนี้ใส่บริการอีกแล้วนะครับ นี่ครับ
ก่อนเลยนะ
ร้านมีชัยเช่ารถจักรนะครับผู้ใดมาเที่ยวฟังทั้งท่าแขกทั้งแขวงคำม่วนกะมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรน้ำเพิ่นได้นะครับนี่ครับมีรถหลายคันนะครับนี่ครับ มีแต่รถคันสภาพดีๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมก็มาใช้บริการเพิ่นตลอดนะครับนี่ครับ นี่ครับเจ้เพิ่น
นั่งเลยเด้อกินน้ำเย็นก่อนเด้อ
ครับผม อ่ะ ให้นะ เจรจา คุยกับเจ้เพิ่นก่อน
จ้า
ครับผมขอบคุณมากครับน้ำเย็นๆมีทั้งมะกล้วยทั้งขนม เป็นไว้คอยบริการลูกค้า ครับผม เดี๋ยวเอาพาสปอร์ตให้เพิ่นก่อน เพราะว่าเขาต้องได้เอาพาสปอร์ตไว้
จำไว้ที่ร้านเรา
เช่ารถเพิ่นนะครับ แล้วก็ลงเซ็นเอกสารให้เพิ่น เอาเดี๋ยวขอเวลา เซ็นเอกสารเพิ่นจักแป๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเส้นทางการเดินทาง ของเราต่อนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับสวัสดีครับ